ครัวนี้มีความอร่อยมาชมกันบ่อยๆที่ช่องอร่อยกับตาปุ๊ มาดูอ๋อวันนี้เป็นเมนูสายปลาเลยครับนี่ ต้องเป็นการทอดแล้วล่ะครับเนี่ยโรยเกลือทั้งสองด้านส่วนตัวปลาเนี่ยนะครับถ้าซื้อมาก็ให้ที่ร้านเขาหรือที่ห้างเนี่ยให้เขากรีดลักษณะแบบนี้ได้เลยกรีดเส้นรอบทั้งบนและล่างแล้วก็กรีดเป็นตารางเวลาทอดแล้วเอามารับทานมันจะตักขึ้นมาง่ายนะครับ โรยเกลือเล็กน้อยแล้วก็แป้งทอดกรอบทั้งสองด้านเหมือนกันเลยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับร่วมสนับสนุนไปสู่ subscribe 5,000 ฝากท่านกดติดตามตัวหนังสือแดงใต้คลิปแล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเลยครับจะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป นี่แหละครับเคล็ดลับทอดปลาไม่ให้คาวก็เอาเครื่องหอมเนี่ยแหละครับพวกสมุนไพรเอาใบมะกรูดกับพริกไปทอดก่อนด้วยไฟอ่อนๆนะครับ แล้ววิธีการที่จะทอดปลาเนี่ยเราวอร์มกระทะก่อนใส่น้ำมันเนี่ยให้ร้อนเลยแล้วก็ปล่อยให้มันคลายความร้อนนิดนึงแล้วก็ค่อยใส่น้ำมันแล้วก็ตั้งไฟความร้อนขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ผมทอดผมใช้ไฟกลางนะครับ ทอดไปเรื่อยๆ แล้วพอเริ่มเหลืองทั้งสองด้านถึงจะมาค่อยทอดไฟกลางมาหาอ่อนนะครับ ปลามันก็จะไม่ติดกระทะแล้วก็ได้ความ กรอบนอกเล็กน้อยและข้างในยังเนื้อฉ่ำ อร่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลามาแล้วน้องปลามานอนในจานแล้วครับนี่มาดูเครื่องที่จะปรุง ใส่พริกป่นมะนาวข้าวคั่วต้นหอมซอยหอมแดงซอย พริกขี้หนูซอยแล้วก็สะระแหน่แล้วสุดท้ายเลยครับสำหรับแหนมกับทานก็เป็นพริกทอดกับใบมะกรูดเดี๋ยวก็มาปรุงรสนี่ครับตั้งน้ำให้เดือดเลยครับ ลงมาในจานสวยแล้วล่ะครับปลา ก็รสชาติสองอย่างก็พอนะครับมีแค่น้ำปลากับมะนาว แล้วใส่ชูรสเล็กน้อยก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มความรสชาติให้มันนัว ได้เวลามนุษย์แล้วล่ะครับอ๋อไม่ใช่ครับ ขออภัยครับ นี่ใส่ผักทั้งหมดให้ ไปก่อนนะครับทั้งพริกขี้หนูและผักแล้วได้เวลามนุษย์ ไม่ใช่ครับ เวลาคนครับ ครับใส่ผักลงไปแล้วข้าวคั่วสุดท้ายเลยครับ นี่วนวนไปวนไปเลยครับ <laughs> ครับผมจะใส่ข้าวคั่วสุดท้ายนะครับดังนั้นถ้าเราใส่ไปก่อนเนี่ยข้าวคั่วมันจะอืดดูดน้ำไปหมดเลยแล้วข้าวคั่วอืดไม่น่ารับทาน ครับเห็นแกใส่นี่อย่างนี้นะครับใส่ข้าวคั่วก็จะได้แล้วล่ะครับ แล้วเอาไปราดที่ตัวปลาแล้วก็ตกแต่งด้วยสะระแหน่ ใบมะกรูดทอดแล้วก็พริกทอดไว้แนมข้างๆจานได้เลยครับ กลิ่นหอมครับ ครับรสชาติก็จะ ออกเค็มนำเล็กน้อยนะครับเค็มเปรี้ยวรสจัดๆความเผ็ดก็ระดับสักถ้าเต็ม5ก็ระดับ4เลยครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำตกปลานิลครับโอ้หน้าตาน่ารับทานแล้วอย่าลืมนะครับทุกท่านร่วมสนับสนุนไปสู่ Subscribe 5,000 ฝากท่านกดติดตามตัวหนังสือแดงใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมด จะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมปุ๊ต้องลาแล้วล่ะครับสวัสดีครับ สวัสดีเช่นกันครับ